จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวของนักแสดงนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยละครกำลัง on air อยู่เลยนั่นก็คือพี่ยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มนั่นเองนะครับมีกระแสพูดถึงนักแสดงที่จะไปเล่นละครให้กับทางฝั่งอโศกนะครับผมก็หลายๆคนเนี่ยก็ลุ้นว่าจะเป็นคนนู้นคนนี้นะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็มีข่าวออกมาแล้วว่าเป็นพี่ยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มนะครับซึ่งในเนื้อข่าวของแต่ละเว็บนะครับผมก็ลงว่าพี่ยุ้ยเนี่ยคือหมดสัญญาเป็นนักแสดงอิสระก็เลยไปร่วมงานกับทางช่องอื่นได้นะครับผมอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงในกรณีนี้กันนะครับซึ่งผมอ่านมาหลายเว็บแล้วนะครับผมผมชอบข้อความนะครับผมของทางเพจเพจหนึ่งมากนั่นก็คือเพจละครดังช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับเขาได้อธิบายเกี่ยวกับข่าวนี้สั้นๆแต่ผมว่าเขาใช้คำที่ค่อนข้างดีเลยก็เลยเดี๋ยวจะหยิบยกมาพูดให้ทุกคนฟังนะครับยุ้ยจีรนันท์ข้ามฟากเล่นละครฝั่งอโศกครั้งแรกทิ้งทวนผลงานเรื่องสุดท้ายทางช่อง เจ็ด เอช ดี คือตะวันอาบดาวและผลงานผู้จัดเรื่องสุดท้ายคือนี่เกียรติยศแม้จะเป็นข่าวที่น่าใจหายแต่แฟนๆก็ต้องทำใจยอมรับเพราะสถานะของยุ้ยจีรนันท์เป็นนักแสดงอิสระแล้วและบทประพันธ์ก็ไม่ได้มีพล็อตสำหรับนางเอกวัยเกือบเลขสี่มากนักดังนั้นจึงสมควรแก่เวลาแล้วที่เธอจะออกไปหาประสบการณ์เฉกเช่นเดียวกับกบสุวนันท์แต่สุดท้ายด้วยสายใยความผูกพันวันหนึ่งเราจะได้เห็นยุ้ยจีรนันท์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี อีกแน่นอน แฮชแท็กรักเสมอขอบคุณข้อความจากทางเพจละครช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วยนะครับคือข่าวนี้นะครับผมพอออกไปเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวของพี่ยุ้ยว่าพี่ยุ้ยเนี่ยไม่ได้มีสัญญากับทางช่องเจ็ดเนี่ยนานแล้วแต่ที่ยังอยู่ช่องเจ็ดอยู่นะครับเพราะว่ามีสัญญาใจก็คงจะคล้ายๆกับพี่เคลลี่นะครับที่ก็ไปร่วมรายการกับทางช่องอื่นได้แต่ตัวเองเนี่ยเล่นละครให้กับทางช่องเจ็ดที่เดียวก็คงจะคล้ายๆกันและอีกอย่างหนึ่งพี่ยุ้ยเนี่ยก็เป็นผู้จัดให้กับทางช่องเจ็ดสีด้วยซึ่งละครเรื่องสุดท้ายที่จะทิ้งไว้นั่นก็คือเรื่องหนี้เกียรติยศนะครับและที่ข้ามฟากไปเล่นละครให้กับฝั่งอโศกครั้งแรกเนี่ยก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะเป็นช่องวันหรือช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แต่ข่าวว่ามีการไป fitting กันแล้วเรียบร้อยนะก็ต้องลุ้นกันนะอาจจะเป็นของพี่ชอตหรือเปล่าเพราะว่าพี่ยุ้ยเนี่ยเคยไปร่วมรายการกับพี่อ้อยพี่ชอตด้วยพี่ชอตเนี่ยอาจจะจีบจีบพี่ยุ้ยเนี่ยให้ไปเล่นละครด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับมีหลายคนนะครับผมเสียดายที่พี่ยุ้ยเนี่ยออกไปเล่นละครให้กับทางช่องอื่นแล้วก็มีหลายคนที่บอกว่าพี่ยุ้ยน่าจะออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆบ้างลองเปลี่ยนบทบาทของตัวเองบ้างนะครับและถ้าใครเนี่ยสังเกตดีๆปัจจุบันพี่ยุ้ยไม่ได้เป็นนางเอกให้กับทางช่องเจ็ดแล้วนะด้วยอายุที่มากยิ่งขึ้นนะครับและตัวเองเนี่ยไปเป็นผู้จัดแล้วก็เลยได้มารับบทเด่นๆจากละครหลายๆเรื่องหลังๆที่เห็นมานะครับผลงานละครที่พี่ยุ้ยเนี่ยเล่นไว้กับทางช่องเจ็ดนะครับผมทั้งหมดเนี่ยรวมกว่าห้าสิบเรื่องนะครับผมรวมละครเทิดพระเกียรติด้วย ซึ่งเป็นคนที่เล่นละครให้กับทางช่องเจ็ดมากอีกคนนึงเลยนะครับอ่ะก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจอะไรนักนะครับผมเพราะว่าเราก็เห็นนักแสดงหลายๆคนน่ะที่พออายุมากๆเขาก็เป็นอิสระในการเล่นละครมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มด้วยเลยกันนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชีวิตในวงการบันเทิงหรือชีวิตของครอบครัวนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ